สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal นะคะมื้อนี้ได้ทุเรียนมาอ่างเลยมื้อนี้ทุเรียนภูเขาไฟเด้อค่ะเด้อทุเรียนภูเขาไฟส่งตรงมาจากประเทศอุบลราชธานีเนาะค่ะเนาะนี่มาสดมาหอดสดๆฮ้อนๆเลยเนาะค่ะ <laughs> ฮ้อนๆฮ้อนอีหลีนี่อืมบัดที่นี่อันหน้าเพิ่นก็อยากให้กินเนาะค่ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้ลูกนี้ลูกประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะคะนี่เห็นป่ะคะก็สิมีห้อยแป้วห้อยหยังแหน่จักหน่อยบ่แน่ใจว่าเนื้อสิเป็นข้างในสิดีหรือบ่ดีนะคะหน้าสิสุกแล้วกินออกแล้วเรียบร้อยขวัญก็ล้นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเมื่อสักครู่กรีดมาแล้วนะ <laughs> จังได๋ลืมกดกล่อง <laughs> ลืมกดกล่องเด้อนี่มาลุ้นมาลุ้นกันเนาะค่ะมาลุ้นซอยกันว่าเนื้อข้างในสิเละหรือบ่เละสิดีหรือบ่ดีเด้อเนื้อข้างในรุ่นทุเรียนภูเขาไฟของเอ่อลักษณะของเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะค่ะบ่คือจังอันทุเรียนทางอันระยองทางจันทบุรีเนาะค่ะเนาะกินก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะคะอืมอยู่ระยองเพิ่นว่าเมืองเมืองผลไม้ <laughs> ทางคุณเพิ่นก็ปลูกทุเรียนด้วยกันเนาะค่ะมันมีทุเรียนนั่นภูเขาไฟเพิ่นก็เลยว่าอยากมาให้หน้าเพิ่นอยากให้ลองเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิแซ่บตามทางคุณบ่เพิ่นว่านี่ได้กินน้ำเพิ่นซุปีนะคะหน้าเพิ่นส่งมาให้ซุปี <laughs> อยากให้ร้านได้กินปึ๊บนี่มันสุกแล้วก็สิปอกง่ายเนาะค่ะเนาะถ้าทุเรียนสุกแล้วสิปอกง่ายนี่แค่กรีดนิดเดียวมันก็ได้แล้วนะคะเด้อ <laughs> หน้ามนต์บ่ใส่ถุงมือนะคะเด้อกับบ่เอาผ้าห้องข้างล่างซื่อๆแต่ว่าบ่ใส่ถุงมือเนาะค่ะเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะเพราะว่าหน้ามนต์กะปอกดูอยู่เนาะค่ะอยู่เมืองผลไม้เนาะ <laughs> อยู่เมืองผลไม้ก็ปอกดูอยู่แต่ปีนี้บ่ค่อยนั่นปานใดกับกับทุเรียนเพราะว่าสวนเจ้าประจำเขาเจ้าเอ่อทุเรียนบ่ค่อยติดทุเรียนบ่ค่อยติดปานใดเนาะค่ะเพิ่นบ่กล้าไปซื้อเจ้าอื่น <laughs> นี่มาเบิ่งกันเลยว่าผู้สิใหญ่ส่ำใดโอ้ ห้องเลยเด้ห้องพูเลยเด้ <laughs> เพราะว่ามันพูใหญ่อีหลีค่ะ ทุเรียนหมอนทอง ภูเขาไฟ ส่งตรงจากประเทศอุบลนะคะ อุบลราชธานี ทางฝั่งทางผุ่นกสิมีเอ่อเพิ่นกสิปลูกหลาย ทางศรีสะเกษทางอุบลเนาะค่ะ นี่เห็นบ่เปลือกบางนะคะคุณ นี่มารีวิวพร้อมไหมนี่ เปลือกบาง พูนะ อันนี้ก็สิเป็นกระดาษทิชชู่เนาะค่ะ เพิ่นห้องมาให้ <laughs> มันเปียก นี่ เห็นบ่คะ โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> คุณน่ะอุ้ยอ่อนซ่อนแห้ง เอาเดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะคะเนาะปอก เอาออกก่อน มาต่อจ้าบัดนี้เนาะ <coughs> โอ้ย มันสิเละกันย้อนจังสี่ล่ะ <laughs> นี่โอ้ย ป๊าดโธ่ ปืด คุณน่ะ เอาเอาเอา วางไว้ก่อน สิเละ ไม่ไม่สิเละดอก ใหญ่มาก <laughs> รีวิวการปอกทุเรียนแล้วก็รีวิวปอกทุเรียนภูเขาไฟ นั่น อาด นั่นเป็นสี่ใบ นั่น อันบัตรทุเรียนแบบอันแม่ค้าเขาเจ้าคือปอกง่ายแต่ฮึ เออนั่นเกือบ เกือบ นี่นี่นี่ ว้าว ป๊าด เต็มซุผู้เอาโลด พุ่นน่ะ เต็มทุกผู้เลย <laughs> มันอีก ชึบ หัวสั่นหัวคอนไปด้วยนะคะ <laughs> เพราะมันต้องใส่แห้งเนาะ ชึบ นี่ มาลุ้นกันบาดนี้ คู่นี้เป็นจังไดสันเด โอ้ ป๊าด มึงเนี่ยล่ะ ใหญ่บักคักเลย ใหญ่มาก ทุเรียนหมอนทองนะคะ ภูเขาไฟ ไปหามากินเด้อ ไปหามาซื้อมากินเด้อค่ะ ค่ะ นี่ผลงานของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ผลงานของเฮา นี่ เห็นไหมคะ ทุเรียนนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเนาะคะ ที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เด้อมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ